หมอมุกกินเค้กออกโรงขอโทษดราม่ารีวิวร้านอาหารสะเทือนวงการอินฟลูแต่เจตนาบริสุทธิ์จริงหรือ เกิดอะไรขึ้นกับหมอมุกกินเค้กถ้าคุณเป็นคนที่ติดตามข่าวสารในโลกออนไลน์คงหนีไม่พ้นประเด็นร้อนแรงที่กำลังเป็นที่พูดถึงกันอย่างกว้างขวาง นั่นคือเรื่องราวของอินฟลูเอนเซอร์สาวชื่อดัง หมอมุกกินเค้กที่ล่าสุดได้ออกมาแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อทุกฝ่ายที่ได้รับผลกระทบจากดราม่ารีวิวร้านอาหารแต่เรื่องราวมันซับซ้อนกว่านั้นเยอะ เรื่องราวเริ่มต้นจากการที่หมอมุกกินเค้กได้ไปใช้บริการที่ร้านเสื้อผ้าชื่อดังแห่งหนึ่งและได้ทำการรีวิวประสบการณ์ที่ได้รับแต่กลับกลายเป็นว่ารีวิวดังกล่าวถูกมองว่าเป็นการพาดพิงถึงพนักงานของร้านจนทำให้เจ้าของแบรนด์อย่างฌอน POEM ออกมาตอบโต้ด้วยความเดือดดาลโดยกล่าวหาว่ารีวิวของหมอมุกมีเจตนาใส่ร้ายพนักงานเพื่อหวังผลในการสร้างยอดวิวนี่คือจุดเริ่มต้นของพายุลูกใหญ่ที่ถาโถมเข้ามา แต่เดี๋ยวก่อนเรื่องราวยังไม่จบแค่นั้นหลังจากเกิดประเด็นดราม่าดังกล่าวชาวเน็ตก็ได้ขุดคุ้ยคลิปวิดีโอเก่าๆที่หมอมุกเคยรีวิวร้านอาหารและสถานที่ต่างๆในเชิงลบออกมาอีกมากมายทำให้กระแสวิพากษ์วิจารณ์ทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับเหตุการณ์ดังกล่าวสามารถอ่านข่าวได้ที่ดราม่าสนั่นฌอน POEM เดือดโต้คุณหมออินฟลูรีวิวร้านใส่ร้ายพงปั่นวิวหมอมุกแจง https://www.kz.co.th/special-story/new_10016272 ท่ามกลางกระแสดราม่าที่ถาโถมหมอมุกกินเค้กได้ออกมาเคลื่อนไหวแล้ว ล่าสุดหมอมุกได้โพสต์คลิปวิดีโอพร้อมยกมือไหว้ขอโทษทุกฝ่ายโดยกล่าวว่า ก่อนอื่นมุกอยากขอโทษประเด็นต่างๆที่เกิดขึ้นขอโทษทุกคนที่ทำให้เสียความรู้สึกที่มีต่อมุกตลอดเวลาที่ผ่านมา เจตนาในการรีวิวทำคอนเทนต์ของมุกเป็นการรีวิวในการใช้ชีวิตประจำวันเป็นประสบการณ์ที่มุกกับคุณแม่ได้พบเจอล้วนมาจากเจตนาและการกระทำที่สุจริตไม่มีเจตนามุ่งร้ายต่อบุคคลใด การรีวิวของมุกเป็นเพียงแค่ความคิดเห็นในฐานะผู้บริโภคผู้ซื้อสินค้าและผู้รับบริการซึ่งบางรีวิวบางคำพูดอาจจะทำให้เกิดการสื่อสารคลาดเคลื่อนเกิดความไม่สบายใจกระทบต่อความรู้สึกกับบุคคลอื่น แต่มุกยืนยันเจตนาที่บริสุทธิ์ไม่มีเจตนาทำให้ใครเสียหาย ท้ายที่สุดอยากขอโทษทุกคนจากใจจริงๆขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำแนะนำติชมมุกได้อ่านทุกข้อความทุกคอมเมนต์มุกขอน้อมรับไว้ทั้งหมดจะนำเหตุการณ์นี้เป็นบทเรียนสำคัญในการปรับปรุงตัวเองเพื่อพัฒนาให้เป็นคนที่ดีขึ้นต่อไป ประเด็นที่น่าสนใจคือหมอมุกเน้นย้ำถึงเจตนาบริสุทธิ์ในการรีวิวซึ่งเป็นประเด็นที่อาจก่อให้เกิดความเห็นที่แตกต่างกันออกไปบางคนอาจเชื่อว่าหมอมุกไม่มีเจตนาที่จะทำให้ใครเสียหายจริงๆในขณะที่บางคนอาจมองว่าการรีวิวในเชิงลบอาจส่งผลกระทบต่อธุรกิจและพนักงานของร้านได้โดยไม่คำนึงถึงเจตนา แต่ตรงนี้แหละที่น่าคิดการรีวิวในฐานะผู้บริโภคสามารถวิพากษ์วิจารณ์ได้อย่างเต็มที่แค่ไหน เส้นแบ่งระหว่างการแสดงความคิดเห็นโดยสุจริตกับการสร้างความเสียหายอยู่ตรงไหน และที่สำคัญที่สุดเจตนาบริสุทธิ์สามารถลบล้างผลกระทบที่เกิดขึ้นได้จริงหรือ ท้ายที่สุดแล้วเรื่องราวของหมอมุกกินเค้กเป็นบทเรียนสำคัญสำหรับทุกคนที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ผู้ประกอบการหรือผู้บริโภคเอง คำถามชวนคิด คุณคิดว่าหมอมุกกินเค้กมีเจตนาบริสุทธิ์ในการรีวิวจริงหรือไม่ และคุณคิดว่าประเด็นนี้จะจบลงอย่างไร มาร่วมแสดงความคิดเห็นและแลกเปลี่ยนมุมมองกันในช่องคอมเมนต์ได้เลย เพราะทุกความคิดเห็นมีความสำคัญและอาจนำไปสู่การสร้างสรรค์สังคมออนไลน์ที่ดีขึ้นได้ สามารถรับชมคลิปวิดีโอขอโทษของหมอมุกได้ที่ https://www.tiktok.com/mukmuki refer embed https://www.tiktok.com/mukmuki refer embed.